น้อมไปเพื่อโวสกะน้อมไปเพื่อการสละนะ ก็คือไม่อยากได้จิตที่เกาะกับอารมณ์นั้นต่อไป หรือไม่อยากได้วิญญาณขันธ์ที่เกาะกับลมหายใจนั้น ก็จะหลุดพ้นทันทีวิชาวิมุตติจะปรากฏขึ้น นี่การเข้าถึงวิชาวิมุตติ ที่เริ่มจากลมหายใจเข้าออกพื้นๆธรรมดานี้เอง นะ ที่พระองค์อธิบายจากอานาปานสติบริบูรณ์ เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์โพชฌงค์ทั้งเจ็ดบริบูรณ์และวิชาวิมุตติบริบูรณ์ขึ้นมาด้วยอาการอย่างนี้ จากนั้นพระองค์ก็มาอธิบายให้ภิกขุทั้งหลายฟัง ต่อไปอีกว่า ถ้าเธอเจริญอานาปานสติด้วยการเห็นปิติ เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้ารู้พร้อมซึ่งเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้าหายใจออก ทำจิตตสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้าหายใจออกกลับมาอยู่กับลม รู้แล้วว่าจิตปรุงแต่งเป็นยังไงอ๋อเดิมเนี่ยมันอยู่กับลมอ๋อมันปรุงแต่งไปปิติไปสุข แล้วก็เห็นว่าสิ่งนี้คือจิตตสังขารการปรุงแต่ง แล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับกลับมาอยู่กับลมหายใจปกติ นี้เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏ